สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Game of the Week by SiamTab ครับสำหรับเทปนี้ก็มีความเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่มีกล่องแท็บเล็ตตัวใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นกล่องเล็กๆ เหลือใบแค่นี้เป็น Acer Liquid Z500 ครับ สมาร์ทโฟนตัวใหม่จาก Acer เปิดตัวออกมาที่ราคา 5,990 บาท ได้ทั้งจอขนาด 5 นิ้วเป็น IPS นะครับ ความละเอียด HD ได้ชิปเป็น Quad Core จาก MediaTek ได้แรม2 กิก มีพื้นที่เก็บข้อมูลอีก 16 กิก ซึ่งหลายคนมาถามเราใน YouTube เลยว่า พี่ครับไอตัวแบบนี้มันเล่นเกมนี้ได้ไหมเล่นเกมนั้นได้ไหม ก็เดี๋ยววันนี้ครับจะ test ให้ดูเลยว่าเล่นเกมหนักๆ กราฟิกเยอะๆเนี่ยออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงก็ลองมาดูเลยครับ โอเคครับเกมแรกของเราครับ FIFA 15 ครับอันนี้ผมเปิดไปแล้วล่ะ ก็เกมนี้นะครับ FIFA 15 Ultimate Team ชื่อภาคนี้คือ Ultimate Team มันเป็นยังไงก็ลองมาดูตรงนี้ครับ เข้าตรง Team of the Week ครับ นี่ ก็นี่เลยครับ นี่คือ Ultimate Team ของเขาเขาจะจัดเป็น Team of the Week มาก็คือ นักฟุตบอลคนไหนเล่นดี ในแต่ละสัปดาห์เขาจะรวมกันเข้ามาครับ ประมาณนี้
คือต้องต่อเน็ต
ใช่ต้องต่อเน็ตเป็นเกมเขาบังคับเลยว่าต้องต่อเน็ตนี่ดูอย่างทีมนี้มีไอโดเนี่ยไอโดจิ๋วมีพวกเนี้ย นี่ เขาจะมีให้เลือกแค่3ทีมอย่างเงี้ย โอเค ผมขอเล่นทีมหนึ่งแล้วกัน เพราะมีดีโก้คอตต้า เห็นช่วงนี้ฟอร์มกำลังฮอต ไม่เปลี่ยนทีมไม่อะไรทั้งนั้นอะเล่นเลย สำหรับความต่างที่เพิ่มขึ้นจากเดิมก็คือจะเป็นเรื่องของ motion ตัวละครนะครับ ที่มันจะดูไหลลื่นกว่าเดิม ดูแล้วมันดูเป็นธรรมชาติกว่าเดิม อะไรก็ว่ากันไป เดี๋ยวลองดูเลยครับ โหลดเข้ามาเร็วด้วย
เราพากย์เป็นภาษาอะไรครับ
มันมีให้เลือกเลยครับ จะเอา อังกฤษ เอาเยอรมัน เอาอะไร มันมีให้เลือกครับ ก็คือโหลดเกมเสร็จ1กิกกว่าๆพอเล่นไปสักแป๊บหนึ่งมันจะให้มีโหลดเสียงเข้ามาครับ เสียงคอมเมนต์น่ะ
นี่เปิดเสียงสุดยังครับ
ใกล้แล้วครับ
ขอเสียงให้สุดหน่อยได้ไหมอะ
นี่
ไงครับเนียนไหม
มันลื่นดีครับ ความรู้สึกคือมันเล่นแล้วลื่นลื่นกว่าเดิมอะครับ
เรามาขายไอติมเราจะพักกินไอติมกันไหม
นี่ ใช่ ฝนตกกินติมก็หนาวตายเลยครับแล้วผมจะเลี้ยงไปไหนเนี่ย
นี่จะเล่นจนจบเลยป่ะครับ
ก็คิดว่างั้นครับทรมานคนถ่ายไปเรื่อยครับ โอเคพอดีกว่า
ครับ ลองสรุปหน่อยดีกว่าว่า
ก็เป็นว่าเกมแรกเนี่ยผ่านนะถ้าพูดถึงตัวเครื่องด้วย
อืม
ผ่านแล้วก็เกมทำออกมาได้โอเค กราฟิกสวย motion สวย มาดูเกมที่2ดีกว่าผมขอเคลียร์แรมแป๊บหนึ่ง แล้วเกมที่2ครับชื่อเกมว่า Kill Shot นี่มาเป็น sniper กันบ้างฮะ จากค่าย Hot Head โอ้เสียง ต้องขอลงสักนิดนึงเดี๋ยวพูดกันไม่รู้เรื่อง
อืม
ก็ต้องใช้เน็ตเล่นเหมือนกันนะครับเพราะว่าเกมนี้เขามีการงับ Energy ยังไม่อยากต่อครับ มาครับ
ต่อเลยครับ Facebook อะนะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเพื่อนผมจะรู้ว่าติดเกมมาเล่นเกมเยอะเกินช่วงนี้ก็หน้าตาตัวเกมไม่มีอะไรมากครับก็
เป็นแผนที่อะนะ
ปกติเป็นแผนที่ครับก็มี primary คือภารกิจหลักมี support ก็คือเอาไว้ทำตอนไม่มีอะไรทำครับ Black Ops นี่อันนี้ของต้องมีของให้ครบก่อนถึงจะเข้าไปทำได้ Shotgun ก็คือมีไปเรื่อยๆครับก็ขอเล่นไปนี้นะจริงๆมี Global Ops
อันนี้มันเป็นเกมแนวไหนอะครับ FPS
เป็นใช่ครับเป็น FPS ครับ
FPS Shooting เดินลุยอะนะหรือว่าอีกอย่างหนึ่ง
ไม่ใช่ครับเราจะยืนอยู่กับที่ครับแล้วก็ซูมไล่ยิงเขาครับ
ไหนเข้าเกมเลย
เข้าเกม นี่ฮะกดเข้าแล้วนะครับ ต้องรอดาวน์โหลดนิดนึงเพราะมันต้องใช้เน็ตต้องใช้เน็ตด้วย
อันนี้โหลดอยู่ใช่ไหม
เข้ามาแล้วครับภารกิจ Kill to Enemy
ฆ่าสองคน
ค่ะ ใช่ครับ นี่ครับปุ่มไม่มีอะไรมากนี่คือยิงนี่ยิงทำไม
ที่จริงๆผมเคยเล่นเกมแนวนี้นะ
อันนี้คือซูม
Deer Hunter อะไรพวกเนี้ย
ประมาณนั้นอันนั้นก็ยิงกวาง
Dino Hunter ล่ากวางล่าไดโนเสาร์
ใช่อันนี้เราต้องล่าคนอยู่ไหนวะนี่มีเปิด แบบหาแบบอุณหภูมิได้ด้วยนะ thermal
เจอไหม
ไม่เห็นเลยอะอยู่ไหนวะ แถวนี้ไหม นั่นไงเห็นแล้ว อ้าวจบเฉยเลยหาไม่ทันเพราะว่าผมดันไปลั่นกระสุนที่แรกไงมันเลยรู้ตัว ขอ restart แล้วกัน คือ sniper อะต้องเข้ามาแบบเงียบๆอะเมื่อกี้ผมดันไปทำปืนลั่นไง
อืม
เป็นภารกิจจริงผมคงตายไปแล้วนี่ครับซูมเห็นแล้วนะนี่ ซูมเข้าไปอีกดูใกล้ๆต้องอ้าว จะบอกว่าต้องเอาให้โดนหัวเพราะว่าตัวมันใส่เกราะไว้ เนี่ยมันวิ่งแล้วไง
เออ
บอกได้เลยว่า เล่นยากนิดนึงเนี่ยยิงโดนก็ไม่ตายเพราะมันใส่เกราะ
ยิงหัวสิครับ
นี่ไง
ซูมเข้าไปอีกสิ
สุดแล้วครับเพราะว่าเราอัปเกรดปืนมาแค่นี้ครับนั่นไง
แพ้อีกแล้ว
แพ้อีกแล้ว จบเลยเล่นงี้
สรุปหน่อยแล้วกันเกมนี้เป็นไง
ก็จริงๆอ่ะถ้าเล่นแบบไม่มีกล้องนะ เรามองเห็นแบบถนัดอ่ะเป็นเกมที่น่าสนุกเกมหนึ่งเลยมือซ้ายเนี่ยต้องนิ่งมาก ค่อยๆเล็ง แล้วยิงต้องยิงแบบเอาให้ได้อ่ะเพราะว่ามันมี
แล้วภารกิจมีแบบหลากหลายใช่ไหม
หลากหลายมีเวลาบังคับต้องทำให้ทันทำไม่ทันก็เหมือนที่เห็นนะครับพลาด
ก็มีหลากหลายแบบวันนี้ก็ยิงคนอะไรอย่างงี้
ใช่ ยิงส่วนใหญ่จะเป็นไล่ยิงคนครับมีทั้งปืนพกไม่ใช่ปืนพกสิปืนไรเฟิลธรรมดาเป็นปืน sniper rifle แล้วก็มีพวก shotgun ด้วยก็เพื่อป้องกันความเบื่อแบบจะมานั่งส่อง scope อย่างเดียวก็ไม่ใช่อ่ะนะ
ต้องเล่นไปเรื่อยๆถึงจะปลดล็อกออกมา
โอเคก็พอก่อนแล้วกันสำหรับเกม Kill Shot เราไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าฮะ โอเคเกมที่3ของเราครับชื่อเกม Asphalt Overdrive อันนี้เป็นภาคใหม่ของ Asphalt แล้วครับ
น่าจะเป็นเหมือนภาคย่อมากกว่าป่ะ
ใช่เหมือน
เหมือนภาคมินิเกมป่ะ
มาใช่แตกลายกันออกมา
ตัวนี้ไม่ได้กินสเปคเหมือนภาค8ภาคหลักใช่ไหม
ก็กินในระดับหนึ่งเลยแหละแต่ไม่ได้กินเท่านะ
ตัวนั้นเป็นกิกตัวนี้แค่100 กว่า
ใช่หลักร้อย
ครับ ตัวนี้แนวไหนครับ Overdrive
ก็วิ่งแบบ หลบหลบไปหลบหลบไปแต่ไม่ใช่ endless run นะมีตายมีอะไรได้นะ
ก็คือเป็นภารกิจ
ใช่เป็นภารกิจของเขาเริ่มแรกมาเขาให้ซื้อรถนึงผมก็มีรถละคันหนึ่ง กับเงินประมาณนี้ ครับก็อัปเกรดทำสีทำอะไรได้นะครับเหมือนแบบแต่งรถไปเรื่อยอ่ะโหมดการเล่นก็จะมีเรื่อง Get Away ก็คือเป็นโหมดเนื้อเรื่องเล่นไปเรื่อยๆมี Stunt Run อันนี้ก็คือจะเป็นแบบโดดแรมแล้วก็หมุนไปหมุนมานี่ Destruction ก็คือทำลายเหมือนเล่น Burnout อ่ะ
ชนทุกสิ่งทุกอย่าง
ไล่ชนรถที่อยู่บนถนน อันนี้ยังไม่เคยเล่นครับเพราะว่าต้องซื้อรถซึ่งแพงมากเราต้องเติมเงินเข้าไปซื้ออ่ะ เลยยังไม่ได้ลองเล่นอันนี้
ลองหมดหลักๆก่อนอย่า
หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับลองมาเล่น อันนี้เลยครับ เป นี่ครับ กด play เข้าไป รอโหลดแป๊บหนึ่งอยู่ที่เน็ตเราด้วยเหมือนเดิมครับ
ที่เน็ตแล้วก็อยู่ที่สเปคเครื่อง
ใช่ มาแล้วเสียงมาแล้ว นี่ครับภาพ
ใช้ได้นะเนี่ย
เนี่ยการออกรถนี่ perfect พุ่งหนี
หนีตำรวจ
ใช่นี่ takedown นี่
เราต้องชนมันด้วยเหรอครับ
ไม่ชนก็ได้ครับแต่ชนแล้วมันได้คะแนนเยอะดีครับ
ไม่คิดไม่ชนอะคันใหญ่ๆ
โอ้ตายครับรถใหญ่ไปครับ เรารถเก๋งจะให้ไปบวกกับรถ10 ล้อเหรอครับ เกือบ
มันก็แนวแบบ running อย่างที่บอกใช่ไหม
ใช่ หนีครับกดน็อตครับ นี่
ไม่ใช้ได้เลยเนี่ย
นี่รถเรายังไม่แรงครับอุ้ยนี่ไงมองไม่เห็น โดนจับเลย
ก็คือแพ้
ใช่ ก็จะได้ประมาณนี้ จริงๆรถมันไม่ได้อัปเกรดนะครับ
ถ้าก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆเก็บเงินไปอัปเกรด
ใช่จริงๆผมมีเงินพออัปเกรดแล้วแต่ผมขี้เกียจทำไงจะเก็บเงินไว้ซื้อรถใหม่ เกรียนไหม
อืม โอเคใช้ได้เลย
นะ
อืม
เดี๋ยวให้ดูหน้าเมนูอัปเดตรถนะอัปเกรดรถเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับใช้เงิน
ครับ
นี่ก็จะได้ความเร็วไว้หนีตำรวจอัตราเร่ง
อ่า อ่า
ได้นอสอะไรประมาณนี้ถ้ายิ่งทำรถก็ยิ่งแรงยิ่งหนีง่าย
อืม
ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับเกมสุดท้ายของเราครับชื่อเกม Dumb Way to Die เกมนี้ จะเป็นเกมแบบ ดูภาพแบบปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนนะแต่ผมจัดให้เป็นเกมไฮไลท์หนึ่งเกมเลยแหละ
อืมเอามาไว้เกมสุดท้ายเลยนะ
ใช่เนี่ยเริ่มจากตอนแรกจะดูแบบตัวละคร เยอะนะแต่ถ้าเกิดคนอื่นที่เล่นใหม่จะไม่มีจะมีน้อยมากไม่มีตัวละครเลยก็ได้
อืม
แต่ต้องเล่นไปสักพักแล้วมันจะปลดตรงนี้ครับก็คือปุ่มของ MV ก็คือเป็น MV ของเรื่องนี้แหละเรื่องตัวเนื้อเรื่องของเกมนี้ว่าแต่ละตัวมีที่มาที่ไปยังไงเนื้อเรื่องของเกมเป็นยังไงผมไม่เปิดให้ดูนะเอาไว้ไปลองเล่นแล้วไปลองดูกันเอง
อืม ว่าเปิดเสียงหน่อยดีอ่ะเสียงเบาไป
ผมโอ้พลาดเลยขอใหม่ได้ไหมอ่ะควิดเลย
อ่ะมา
เสียดายตัว
โอเค
จุดเป้าหมายหลักของเกมนี้ก็คือทำแต้มให้ได้สูงที่สุด
ครับ
ซึ่งประสาทสัมผัสทุกอย่างต้องใช้เล่นเกมไม่อ่านหนังสือไม่ได้นะครับต้องอ่านครับเกมนี้อันนี้คลีนอัพ ไม่หมดไม่หมดแน่เลย นั่นไง
อันนี้คือเช็ดอ้วกไม่หมด
เช็ดอ้วกไม่หมด Stop the blood ปิ๊บ
เอานิ้วอุดรูเลือดอืม
นี่ มันต้องมีความเร็วด้วยครับเกมนี้ Mind the Gap ครับ นี่
มันก็ช้าๆก็ดูง่ายดีนี่
รอด ยังไงครับยังเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งมาแล้วครับ นี่ครับ faster โอ้โอ้โอ้ นี่ ฮะ
ก็ง่าย
ก็ดูง่ายนะนี่ทิวทิวนี่
ก็คือใช้ทุกอย่างของเกมเลยนะ
ใช่
ใช้ใจโลด้วย
ใช้ใจโลใช้อะไรด้วย
อันนี้ทำอะไร
เรียบร้อยเลยทรงตัว
ทรงตัว
โอ้อันนี้ผมไม่เคยเล่นผ่านเลยอ่ะ โอ้โหรอด จบเลย
แพ้
อีกสักเกมไหมเล่า
อ่ะจัดไป
ทุกที
โฆษณา
ครับเกมฟรี
อันนี้ทำอะไรเนี่ย
นี่เอามือปัดไป ผมไม่ชอบเลยอันเนี้ยบอกเลยตอนหลังๆปาล์มมาเยอะมากปัดไม่ทัน นี่ยังง่ายๆอยู่แน่
คือมีให้3ตัว
ใช่3ชีวิตอ่ะ
แพ้ได้3ครั้ง
ใช่อันนี้ถ้าเราใส่ไม่ทันก็หัวระเบิด โอ้โหมาอีกแล้วอันนี้นั่นไง เพิ่งจะพูดอยู่ว่าเล่นไม่ค่อยจะผ่านเกมนี้ แน่
3 ลูก
หลังๆนี่ 4-5 รูครับ แต่เริ่มเร็วแล้ว เราจะเห็นว่าเมื่อกี้เดินกันแบบช้าๆอ้อยอิง
ถ้ามาด่านแรกๆก็คือง่ายๆ
ช้าๆช้าๆหลังๆมันบอกไง faster faster อันนี้ถ้าเกิดต่อผิดบ้านไฟไหม้ ไฟช็อต มันเริ่มแน่อันนี้ถ้าไม่อ่านนี่โดนนะครับ กดปุ๊บเป็นนิวเคลียร์ นะเริ่มแล้ว มันมาเร็วขึ้นแล้ว นี่แน่
ถ้าไม่ทันก็คือโดนกิน
โดนกินครับ ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวผมก็โดนกินให้ดูแล้วครับนี่ ฮึบแหมทัน
คือมีมินิเกมเยอะมากเลยนะ
ใช่ หาแพนด้าครับ แพนด้าอยู่ประตูไหน ประตูไหนวะ นั่นไง โอ้โห นั่นไง จบแล้ว
จริงๆมันมีอีกหลายเกมที่มันยังไม่ได้มาให้เราเล่นนะ
ใช่ มันมีอีกหลายเกมเยอะมาก ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าต้องไปลองเล่นกันเอาเอง สำหรับ Dumb Way to Die ครับ เป็นเกมปัญญาอ่อนเกมหนึ่งที่พลาดไม่ได้ครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้เล่นเกมมันมาทั้งหมด 4 เกม ก็จะเห็นได้ว่าเจ้า Liquid Z500 ตัวนี้มันเล่นได้ตั้งแต่เกมติ๊งต้องอย่าง Dumb Way to Die หรือไปยันเกมกราฟิกหนักๆ กินพื้นที่กินอะไรหลายๆอย่างเยอะๆอย่าง FIFA 15 เนี่ย จะเห็นได้ว่ามันก็เล่นได้อย่างไหลลื่นแบบสบายๆเลย และถ้าใครนะครับสนใจเจ้า Acer Liquid Z500 ตัวนี้นะครับ ก็ช่วงปลายเดือนตุลาคม 2014 เนี้ยน่าจะเริ่มวางขายทั่วประเทศแล้ว ใครที่สนใจก็ไปลองจับตัวจริงกันได้ตามร้านตัวแทนจำหน่ายของ Acer นะครับ ส่วนเทปนี้นะครับผมต้องขอบคุณทาง Acer ประเทศไทยครับที่สนับสนุนเรามาเกือบๆ3เดือนแล้ว ส่วนเทปหน้านะครับ เราจะมีไอ้น้องใหญ่กลับมาไหม หรือเราจะมีสมาร์ทโฟนตัวอื่นมา จะมีแท็บเล็ตตัวอื่นมาก็ต้องมาติดตามชมกันที่ www.siamtab.com ที่ facebook.com/siamtab และที่ YouTube Channel siamtab ครับ เทปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ